กัน นภัทรเผยคำตอบ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง จนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเบลล่าราณีโดนจับตามองกองทัพพีคไม่ได้ล่าสุดทางด้านกัน นภัทรประกาศบอกปลื้มเบลล่าราณีกลางไอจีทำแฟนคลับกรี๊ดสนั่นพร้อมแคปชั่นแบบจึ้งๆว่าผมปลื้มคุณ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตจิ้นหนักมาก เรียกร้องให้มีละครคู่กันด้วย งานนี้ผู้จัดรีบเสิร์ฟให้ด่วนๆเลยจ้า เล่นเอาโลกโซเชียลร้อนฉ่าไฟลุก เมื่อนักร้องหนุ่มกัน นภัทรถ่ายรูปคู่นางเอกสาวเบลล่าราณี พร้อมแคปชั่นบอกปลื้มมาก ทำให้แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งบางคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ได้บอกว่าให้เบลล่าหนีไป ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว โดยได้บอกว่ามีการส่งข้อความไปขอโทษเบลล่าแล้ว ฝ่ายหญิงตอบกลับมาว่าชิวๆอย่าเลยครับ อย่าเอาผมไปเป็นข่าวกับคุณเบลล่าเลยครับ เกรงใจเขามากเลย รู้สึกว่ารูปที่เราลงอ่ะ เพราะเราอ่ะยอมรับว่าปลื้มเขาจริงๆ ผมดูหนังเขาสองรอบนะครับ เพราะเขาเป็นนางเอกที่แบบว่าอ๋อดูตั้งแต่บุพเพสันนิวาสอ่ะ โหผลงานเยอะมาก แล้วก็ไปดูภาพยนตร์กับครอบครัว แล้วไปดูกับเพื่อนอีก คือผู้หญิงคนนี้ทำไมเล่นหนังแล้วมีเสน่ห์จังเลย แล้วพอทำงานด้วยกันในหมู่สอง วาไรตี้โชว์โน้ตอุดมหมู่สอง เราก็ได้พูดคุยกันหลังเวที เราก็เฮ้ย ทำไมเขาไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ หัวเราะไม่ใช่ไม่ดีนะ มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่ความไม่ดีของเขาอ่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่ดีเกินคาดคิดของเรา คือตัวตนเขาติดดินมากๆ คุยภาษาเดียวกับเราได้ ซึ่งเราก็คิดว่าคนอย่างเบลล่าไม่น่าจะมาคุยรู้เรื่องกับคนอย่างเราได้ แต่เขากลับมาคุยชื่นชมเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เลยประทับใจ คนนี้ชิลดี ไม่เหมือนภาพลักษณ์ที่ว่าเป็นนางเอกต้องเป๊ะไหม ผู้จัดการต้องเข้มไหม แต่เขาคุยกับเราแบบว่าคุณคุณคุณรู้ไหมว่างานนี้ชิลมาก คือคุยกันแค่นิดหน่อยในช่วงทำงาน แล้วก็เซลฟี่แค่นั้นแหละ คือประโยคที่ผมโพสต์ว่าผมปลื้มคุณมาจากบนเวทีตอนที่เราเล่นกันพี่ก้องห้วยไร่เป็นคนคิดประโยคผมชอบคุณ ซึ่งผมจะพิมพ์ว่าผมชอบคุณแบบนี้ก็ไม่ได้ เลยพิมพ์ว่าผมปลื้มคุณ แต่ไม่คาดคิดว่าคนจะไม่เห็นด้วยขนาดนี้ ซึ่งคนไม่เห็นด้วยก็ถูกแล้วไม่กล้าจีบครับ เป็นเพื่อนร่วมงานกันครับ ปลื้มเขาถามว่าเห็นคอมเมนต์ที่แอนตี้ไหมเห็นครับ อ่านแค่สองบรรทัดไม่อ่านอีกเลยครับ เขาพิมพ์กันว่าเบลล่าหนีไป หนีไปไหนอะ ผมไม่ได้วิ่งตามเขา ผมอยู่ห่างเขาอยู่แล้ว เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ได้ทำงานด้วยกันก็ดีใจแล้วครับ ถามว่าซีเรียสไหม ไม่ครับ เราทำอะไรรู้อยู่แล้ว แต่เราส่งข้อความไปขอโทษเบลล่าที่ทำให้เขาเป็นข่าวกับเรานะ เขาบอกโอ๊ยชิลค่ะ